สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่ทาพาเลาะ มื้อนี้ก็สิได้เอารถไถมาดุดดินเฮ็ดห้องน้ำเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดห้องน้ำห้องหนึ่ง ของวัดถ้ำพระเนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยนะครับพี่น้อง
แต่ตะปู แต่คลิปหนึ่งก็เอาได้บ่
โอ้ คลิปหนึ่งก็เอา เสาปูนบ่ลากออกมาก่อนบ่เสาปูนน่ะ ห้อย ห้อยตามเสาสามต้นนี่เอามาไว้นอกนี่ให้แน่นี่อย่างโต๊ะโต๊ะอย่างก้อนหินซุ่มนั่นเข้าไปอีกนะ ฮะ บ่
กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพลไกล สังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน อาชีพป่าดงพงไพรเลี้ยงโคทำไรไถนาเป็นพราน หน้าแล้งเราพากันเผาถ่านหาฟืนกลับบ้านเป็นทุน เงินทองหามาได้เก็บออมเอาไว้พออุ่น เจ็บไข้ได้เกื้อหนุนเจือจุนการุณผูกพัน กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน เย็นยำตะวันร้อนๆเราได้พักผ่อนสำราญอุรา ค่ำลงแล้วพบกันพร้อมหน้าแล้วมาสนุกร่วมกัน ยามงานนั้นเราทำตรากตรำเพียงไหนไม่หวั่น
วันตัดอยู่แล้ว
เสร็จ งานเราสุขสันต์ร้องบรรเลงเพลงกล่อมใคร กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน จนยากก็ยังภูมิใจหากินกลางไพรแม้นไม่รวย ไม่คิดจะเฟ้อจะฟุ้งเฟื่อ
สามเมตร
สามเมตร
งถึงเมืองแดนศิวิไล
สามเมตร
นี่มันดิ คนมันดิ
กลางคืนเราชื่นบานเรื่องงานเอาไว้วัน
ทางละ
บ่บิดดอก
ป่าดงรำรงไว้
ห่างอะไรมันที่เขาจะบี
ทรัพย์ในดินไทยมาก
แต่เจ้าของว่าจะเอาเสือกมาขึงสะก้อนตอกลักขึงใส่สากสะก่อน
กลางดง พงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้
เดี๋ยวที่ผสมอีกกันบ่เนี่ยขันเอาเสาอีกอ่ะ
ล้วนมีไมตรีต่อกัน
พอได้สมนะ
กลางดง
นี่ผมตื่นเนี่ยเสาสามเมตรพุทธค่อยๆ
พงป่าเขาลำเนาไพรไกล
ว่ามาเอาลงบ่ได้นี่แหละ
สังคม
เอาพูดลงบ่ได้เขาสิตัดเทิงเนี่ยนี่
มีแดนรื่นรมแส
เออเขาเขาสิตีคือของแล้วมันแล้วน้ำ
ไร
ไว้ทำไมแต่ห้อย
สนุกสนาน
มาเปิดได้
เราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรี
เอาไม้ห้องก่อนเลย
เว้าแน่
เหรอ
เว้าแน่
ห้อยเว้าในห้อยแต่ต้องแม่นพูดแม่น มา
โอ้ย
โทรศัพท์เออสุกไปหมดเทียงมาก็ได้มาแล้วนะบัดนี้ ได้อยู่บ่
ว่าต้องงานมาก่อน ต้องงานมาก่อนใช่
ก่อนก็ได้ดอก อ้าว เอาไอ้เอาแม่ เอาแม่เฮ็ดแม่ แม่
เอาอีกแน่อีกแน่
เอาไม่จะไม่จะไม่พี่นะพูดจะไม่พี่นะเฮานั่นนะ
อ้าว
ตูดไปไปตูดไปตูดไป
อ้าวอ้าว อ้าว
ตูดไปน้ำ เต็มมือเลย เต็มมือเต็มมือเลย
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา อายุมาบาทนี่อายุมาบาทนี่
เอาแม่
อ่ะ
เอา
บาทนี่
กินก่อนก่อน
ที่ทำไมเงาก่อนมา
เพราะว่าเขาบาเอาตัวไหน ตัวนี้ตรงที่
อ่าอ่าอ่า
บางไหนสิบ่
ตัวไหน
โอ้ย
โอ้ดีดีจับรัดน้ำใหม่เลย
แม่นบ่ว่าอัน
ตั้งหัวเสา
ว่ามันสิตำ
ตั้งหัวเสา
แต่แรกว่า ตั้งหัวเสามันสิได้ใส่ต่อมันสิอยู่บ่มันบ่อยากอยู่
เอาปืนมาไปหนีปืนไปหนีใส่ง้อบ่ต้องบา
เออเห็นว่าตรงบางยังว่า
เอามักใส่ง้อแล้วมากายคือรถมากายก็
บางเลยบางแต่
คือคือห้องน้ำนี่สิอยู่นี่ห้องน้ำนี่บ่เกี่ยวกับเสาห้องน้ำน่ะ บ่เกี่ยวกับเสา ไปสิก่ออีกต่างหากโลด
อันนั้นใช่แล้วก็เอาคันสั่งใช่ดันขึ้น
อีกบ่ได้ชนเสาอีกบ่ได้อยู่กับเสาอีกหลังคาแค่มุ้งใส่ซื่อ
จับระดับใหม่อีก
เออกระจับไม้ตัวเนาะบ่ได้เนาะ
จับใหม่เลย
ตัวนี้มันต่ำน้ำตัวนี้เดียวนี่
ก็นั่นก็เดินตัดสองนิ้ว
เลือกคู่นะนะพี่ตัวนี้ถ้าไม่เอาตัวนี้สูงไงครับ
มันจะพูดบ่ยาวเลยร้อนบ่เปิดที่มันก็ว่า
เออเอาตัวไหนพุ่นละ บ้านคุณ
คลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้พ่อใหญ่ทาพาเลาะเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ